ไตปลาแห้งจากทิศทางไทยค่ะ ได้รสชาติปักใต้แท้ๆ เข้มข้นจัดจ้าน หนึ่งกระปุกหนัก สองร้อย กรัมในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ซื้อ สาม กระปุก รับส่วนลดไปเลยค่ะ ยี่สิบ บาท สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ ณวัฒน์เฉลยแล้วค่ะ ปมลี้ภัยพร้อมขอสัญชาติใหม่ ลั่นดังชีวิตในไทยไม่ปลอดภัยค่ะจากที่ทางด้านของนายณวัฒน์อิสระไกรศีล ประธานและผู้ก่อตั้ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุด ถึงกรณีของฮาเล มิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบ ที่ออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านเผด็จการทหาร บนเวที มิสแกรนด์อินเตอร์ สองพันยี่สิบ ระบุว่า เธอมีหมายจับจากทางการเมียนมาอย่างเป็นทางการแล้ว อายุความของหมายจับประมาณ สิบ ปี เราต้องทำเรื่องลี้ภัยอย่างเป็นทางการ โดยณวัฒน์นะคะได้เล่าว่าเขาได้ให้การช่วยเหลือมิสแกรนด์เมียนมาอย่างเต็มตัว จนได้ลี้ภัยไปประเทศแคนาดา โดยฮันเลจะเป็นพิธีกรภาคสนาม มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนธันวาคมนี้ จากนั้นจะบินไปที่ประเทศแคนาดาเพื่อลี้ภัยค่ะ ผมเป็นคน support ทุกอย่าง เพิ่งรู้ว่าการลี้ภัยเอกสารมันเยอะเหลือเกิน ผมให้น้องอยู่กับพวกเราอีกซีซั่นหนึ่ง คือน้องจะทำพิธีกรภาคสนามให้กับเราใน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ครั้งนี้ และน้องก็เตรียมเก็บกระเป๋าประมาณปลายเดือนธันวาคม หรืออย่างช้าที่สุดก็ต้นมกราคม น้องจะเดินทางไปสู่ประเทศที่สาม น้องจะไม่ใช่พม่าแล้ว การไปครั้งนี้ก็คือเป็นแคนาเดียน นี่คือวิถีแห่งประชาธิปไตย ส่วนประเด็นที่มีภาพของตนเองปรากฏบนโลกออนไลน์ว่า ได้เดินทางไปติดต่อราชการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั้น จนกลายเป็นประเด็นว่าณวัฒน์ลี้ภัย เพราะตนเองตอบนักข่าวไปว่า จะมากระทรวงต่างประเทศจะลี้ภัย โดยส่วนตัวไม่ได้ลี้ภัยเพราะเรื่องราวต่างๆ เพราะถ้าลี้ภัยจะไม่มีสัญชาติ แต่ตนจะถือสองสัญชาติค่ะ การไปลี้ภัยเราไปบอกกระทรวงต่างประเทศไม่ได้ เราต้องไปก่อนแล้วค่อยลี้ อย่างฮันเลเขาออกมาก่อนแล้วค่อยขอลี้ภัย อย่างของผมผมแค่ไปสอบถามว่า การที่เราจะมีสองสัญชาติมันติดขัดอะไรหรือเปล่า จริงๆคนไทยก็เยอะที่มีสองสัญชาติ แต่ที่นี่ผมเป็นคนคอเอาผมไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นตลกหรือเปล่า ผมก็ได้รับคำยืนยันมาแล้วว่าไม่มีกฎหมายลงโทษ เพราะประเทศไทยไม่ได้อนุญาตเป็นทางการ ขึ้นอยู่กับประเทศปลายทางว่าเขาอนุญาตให้คุณถือสองสัญชาติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่มีข้อกำหนดตรงนี้ ผมก็ยอมรับว่าเรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตผม แต่ไม่ได้ลี้ภัยนะครับ ไม่ต้องมาดราม่าใส่ผม ประเทศไทยใครก็รัก แต่จะอยู่ยังไงให้ชีวิตปลอดภัย คุณอยากจะไปไหนมาไหนที่คุณไม่ต้องมีวีซ่าไหม กรณีฉุกเฉินขึ้นมา เพราะว่าประเทศที่ผมกำลังจะถืออยู่คือประเทศที่ผมสามารถไปยุโรป ไปที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าประเทศทั่วโลก โดยไม่ต้องมีวีซ่าเลย และผมก็ถูกต้องตามขั้นตอน ไม่อย่างนั้นประเทศระดับนี้เขาคงไม่ตอบรับ แต่ก่อนจะตอบรับผมก็ต้องศึกษาในข้อกฎหมาย เดี๋ยวใครมาเล่นตลกกับผม และเมื่อถูกถามต่อนะคะว่า ประเทศที่ตอบรับคือประเทศอะไร นายณวัฒน์ตอบว่า ประเทศในเครือสหราชอาณาจักร ผมไม่ได้ปิดบังใครมันเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ประเทศที่เขามาตรฐานสูงๆ ประชาธิปไตยสูงๆ เขาตอบรับง่าย โดยเฉพาะประเทศที่ผ่านการปฏิวัติมาค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ